ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนมาถึงตอนสุดท้ายของรายการนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำงาน คนที่กำลังเผชิญกับปัญหา คนที่กำลังท้อแท้ คนที่กำลังไม่มีเพื่อนคุย ไม่มีเพื่อนรับฟัง ผมขอเป็นหนึ่งในสถานีที่อยากจะ เวลาผมไลฟ์นะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะร้องเพลงตลอดนะครับ ผมก็จะมีการพูดคุยด้วยครับ เชิญพี่น้องเข้ามาในทีมนะครับ เพื่อไลฟ์พูดคุยกันเพื่อให้การ live stream ของผมเกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดนะครับ ผมเราจะหาหัวข้อแล้วก็หาคอนเทนต์ที่เราคุยกันแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมและก็คุณผู้ฟัง นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำเพื่อการเจริญเติบโตของช่องของ TikTok นะครับ ผมก็เลยอยากจะพูดให้พี่น้องได้ฟังว่า วันหน้านะครับ ผมอยากจะเชิญคนที่มีความรู้และก็คนที่รู้จริงเห็นแจ้งในเรื่องนั้นๆที่เราจะคุยนะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันแนวคิดหรือวิธีทำต่างๆ เขาบอกว่าคนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะครับ คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่รู้วิธีทำ คนที่รู้วิธีทำไม่จำเป็นต้องเก่งมาก เพราะว่าเขารู้วิธีเริ่มต้น เขารู้วิธีหาเงิน เขารู้วิธีจะพิชิตเงินล้านเงินแสนในเร็ววัน ในขณะเดียวกันที่คนที่เก่งก็ยังหาจุดเริ่มต้นยังไม่เจอ นี่คือคำคม live stream ในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตและก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคุณผู้ชมอยู่ตลอดนะครับ